One, two, three, funky.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับปอนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นทริปเชียงใหม่ค่ะ ตลอด 3 วัน 2 คืนนะคะ ปอนไปเชียงใหม่เพราะว่าไปแก้บน หลังจากที่ปอนได้สัมวีซ่าผ่านไปแล้วนั่นเอง ส่วนคลิปหน้านะคะก็จะเป็นการรีวิวในการสัมภาษณ์วีซ่าค่ะ แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ทำยังไงให้ผ่านวีซ่าในครั้งแรกนั่นเองค่ะ จะบอกว่าปีนี้เนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลย ก็คือเตรียมใจไว้แล้วแหละว่าแบบถ้าเราไม่ผ่านเราจะทำอะไรต่อ แต่ว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ผ่านในครั้งแรกนะ นี่นะคะปอนก็ได้มาที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะแล้วก็กำลังจะไปขึ้นเครื่องกันค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของปอนเลยนะที่ปอนได้ขึ้นเครื่องบินก็คือ แบบปอนไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อนเลยทุกคนปอนก็ตื่นเต้นมากๆนะแล้วก็แบบน้ำตาไหลเลย ถ้ามันไม่มีโอกาสนี้เนี่ยปอนก็ไม่รู้ว่าจะได้มาที่เชียงใหม่ไหมหรือว่าจะได้มาขึ้นเครื่องบินหรือเปล่านะ แต่แบบขอบคุณตัวเองจริงๆที่พาตัวเองเนี่ยมาอยู่จุดๆนี้นะคะ ก็ดีใจมากๆเลย นี่นะคะก็มาเอาเขาเรียกว่า boarding pass นะคะทุกคนเราลืมบอกไปค่ะไปเนี่ย04แต่ขากลับ09ซึ่งหวยมันออก แต่เราเป็นคนไม่เล่นหวยเสียดายมากๆเลย ต่อไปนะคะเราก็จะไปที่เกตกันค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็อาจจะไม่ได้เห็นหน้าปอนเยอะนะ เพราะว่าปอนก็จะอัดไปแต่ละช็อตๆนะคะ เป็นสถานที่ไป อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของปอนที่นอกเหนือจากการรีวิวพวกสกินแคร์นะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นคลิปพาไปเที่ยวนะคะ เป็นคลิปแรก ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าคลิปต่อๆไปก็จะพยายามทำให้ดีค่ะ นี่ก็กำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องกันนะคะ ขอเมาส์นิดนึงคือตอนแรกเนี่ยเอา สกินแคร์นะคะที่มีของเหลวปริมาตร 125 ml ขึ้นเครื่องขามาได้แต่ว่าขากลับเนี่ยโดนขนกระเป๋านะคะ ก็ต้องเทใส่ในขวดดีนะแอลกอฮอล์ของปอนเนี่ยมันหมดแล้วปอนก็ไปล้างน้ำพอดีแล้วก็กรอกใส่ขวดนั้นกลับเพราะว่าเสียดายมากๆเลยแต่ก็กลับมาได้ค่ะ อันนี้นะคะก็กำลังจะไปเชียงใหม่นะคะ ก็เก็บบรรยากาศบนเครื่องมาฝากค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงใหม่เลย นี่นะคะปอนก็ถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ ก็คือว่า ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นนะ อันนี้ปอนก็เรียกโบนะคะ ก็คือแบบเราไม่กล้าเรียกแท็กซี่แบบกลัวมันแพงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเรียกโบหารกับเพื่อนเนาะ อันนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ ก็ เราก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเอาของไปวางเรียบร้อยปุ๊บเราก็ออกมาค่ะไปทานข้าวกัน นี่เลยนะคะเป็นข้าวซอยนะคะที่เป็นร้านของคนอิสลามจะบอกว่าเพิ่งกินครั้งแรกคืออร่อยมากๆเลยติดใจเลยคือชอบมากๆเลยนะ ต่อมานะคะเราก็เหมารถนะคะไปที่วัดพระธาตุดอยคำนะคะซึ่งจะไปไหว้หลวงพ่อทันใจนั่นเอง คือปอนบนไว้ว่าถ้าผ่าน3วีซ่าเนี่ยจะกลับมาไหว้ที่นี่นะคะก็สมใจเลยนะคะอันนี้ก็กำลังจะขึ้นเขาค่ะทางขึ้นก็แอบเสียวๆอยู่บ้างนะคะ แต่ก็สนุกดีค่ะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยปอนคิดว่าช่วงนี้เนี่ยที่เชียงใหม่จะอากาศหนาวแต่ว่าก็คล้ายๆกรุงเทพบ้านเราเลยนะคะ ปอนมากับเพื่อน4คนนะคะนี่ก็คือโจลี่ค่ะสาวหมวยหุ่นดีมากๆเลยแล้วก็ตี้นะคะแล้วก็น้ำนะคะสายฝอสุดแซ่บค่ะ นี่นะคะก็ถึงวัดพระธาตุดอยคำแล้วนะคะก็คืออยู่ข้างบนสูงมากๆเลยนะก็คือต้องมีรถขึ้นมานั่นเองค่ะ นี่นะ
นี่แล้วเราก็ถึงกันแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปไหว้นะคะ นี่องค์ใหญ่มาก
ก็คือหลวงพ่อทันใจจริงๆนะคะ เห็นจากปริมาณของพวงมาลัยคือเยอะมากๆเลย นี่นะคะก็ไหว้เสร็จแล้วก็มากราบไหว้ พ่อพระพิฆเนศของเรานะคะคือปอนเคารพท่านมากๆเลยเห็นท่านทีไรก็คือแบบซึ้งแล้วก็แบบอธิษฐานพรใดๆก็คือจะมักได้สมใจนะอันนี้ก็มุกมาที่ลานชมวิววัดพระธาตุดอยคำค่ะ อันนี้ก็กราบไหว้กันเสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะกลับไปที่ห้องพักก่อนค่ะ ซึ่งตอนเย็นนะคะก็เหมาโบ๊ทกับเพื่อนค่ะไปที่ไนท์ซาฟารีเชียงใหม่ต่อนะคะ นี่นะคะก็ถึงแล้วนะคะจะเป็นสวนสัตว์นะคะที่แสดงโชว์ในตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ
อาราบิก อาราบิก น้องมา
ปอนดีใจมากนะคะที่ได้ทำ YouTube มันเหมือนกับว่าเราได้เก็บ ภาพความทรงจำนะคะ ที่เราได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆเนี่ยพอคิดถึงเราก็จะได้ย้อนกลับมาดูได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็มีเพจด้วยนะคะ คือถ้าถามปอนว่าถ้าเทียบ พวก YouTube แล้วก็เพจของเราเนี่ยเป็นอะไรปอนก็จะคิดว่าเป็นเหมือนกับสมุดโน้ตบันทึกชีวิตของเราอีกเล่มหนึ่งค่ะ ที่แบบว่าเขาไม่มีวันจางหายพอเรากลับไปดูเนี่ยมันก็
หมูป่า เป็นสัตว์ที่มีกำเนิดในทวีปเอเชีย
จะทำให้เราเนี่ยคิดถึงภาพบรรยากาศในวันเก่าๆได้อีกค่ะ
โดยธรรมชาติหมูป่าจะอาศัยอยู่ ตั้งแต่ 5 ตัวจนถึงฝูงใหญ่ที่มีมากกว่า 50ตัว
ค่ะนี่เราก็ได้เข้ามาข้างในสวนสัตว์แล้วนะคะ ก็จะมีค่าแรกเข้าค่ะ
แต่ละฝูงประกอบด้วย
ก็อยู่ที่ประมาณ 300 บาทนะคะ
ในขณะที่เพศผู้ขนาดใหญ่จะรวมฝูงเฉพาะช่วงฤดูการผสมพันธุ์
ช่วง Coolest part of the night is preferred for hunting. Less hunting is done during the day due to the heat and the better chances of being spotted.
ติดของยีน โดยไม่ใช่สัตว์เผือกโดยแท้จริง ปัจจุบันมีเสือโคร่งขาวประมาณ 200 ตัว พบในธรรมชาติน้อยมาก ส่วนใหญ่อยู่ตามสวนสัตว์ต่างๆทั่วโลก รวมทั้งในประเทศไทยด้วย
นี่เราก็มุฟมาที่การนั่งรถนะคะ ชมพวกสัตว์ต่างๆนะคะ ก็คือเขาก็จะมีการบรรยายเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยในปอนได้อยู่คันหลังสุดนะคะ ก็บรรยายเป็นภาษาอังกฤษค่ะ นี่ค่ะก็เห็นน้องนะคะ แบบว่าก็ไม่ได้ใกล้มากนะคะ แต่ว่าก็มีการที่ เว้นระยะห่างอยู่นะ ถ้าอันไหนสัตว์ที่ไม่ดุร้ายเราก็จะ
Lisa as well.
อยู่ไม่ไกลกันมากนะคะ
Lives in South Asia and North Africa. Sleep alone. They live together with a pair. I like by there. I guess they have three kids.
เอาจริงเราก็เสียวนะ เพราะว่าเราอะนั่งอยู่ริมสุดนะคะ
So
คือแบบเนี่ยมันนิ่งมากเลยอะกลัวแบบมันจะกระโจมเข้าใส่
stay in the park
ดีนะคะ ก็นั่งไปเสียวไปแต่ก็สนุกมากๆเลยเห็นแบบน้องๆเขา แบบใกล้ๆเลยนะ
inside. Yeah, really good. Now we have three joeys with in the presence about lions, right? The center will be white right there. Okay. We have just two. The first one is female, called Soya. Yeah, she's nice and so I want to have picture before when the crossing river and contact a crocodile. Yeah. Lion. Look like alligator people. Okay, wow, zebra coming. Take care. Right now. All of zebra in Chiang Mai in this world, right? First, gray and Conan, yeah, they are males. Hello, the first one, Mr. Tong. The second one, Mr. Ngan. Yeah, looking for some food from you guys, right? Yeah, make your finger like this. Mini long neck, right? Long about almost 2 meters. Animals, they stay on the ground in the night time for find food like that.
นี่นะคะก็ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะไปหาข้าวกินกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบปอนอีกแล้วนะ จะบอกว่าเหนื่อยมากๆเลยวันนี้ก็คือคุ้มมากเลยนะ คือปกติเนี่ยปอนไม่เคยมาเที่ยวอะไรแบบนี้เลย แล้วก็เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ปอนได้มาเหนือแล้วก็มาเชียงใหม่นะคะ คือจะบอกว่าสนุกมากแต่ก็หมด ไปกับค่ารถคือแพงมาก แต่ว่าค่ากินอะไรก็คือราคาปกติเลย ถ้าใครมารวมแก๊งเยอะๆก็ เช่ารถมาดีกว่า ใช่จะคุ้มกว่า ไม่เห็นหรอก
ระหว่างที่นั่งเมามอยไปก็ รู้สึกว่าปากตัวเองเนี่ยซีดนะคะ ก็เลยหาอะไรเติมนิดนึง พออัดคลิปเสร็จนะคะ ปอนก็ไปล้างหน้าแล้วก็อาบน้ำเต็มตัวเข้านอนค่ะ อันนี้นะคะขอแอบเมามอยนิดนึง ปอนก็จะใช้เป็น Cetaphil นะคะ เพราะว่าใช้ถูกกับหน้ามากๆเลย แบบไม่ค่อยแพ้อันนี้ no spon นะคะ <laughs> ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นอันดับแรกของการล้างหน้านะคะ พอคลีนเสร็จนะคะ เราก็จะล้างออกด้วยน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเซราวีที่เป็นโฟมนะคะ สีเขียวๆ เราก็จะล้างอีกรอบหนึ่งเพื่อความสะอาดค่ะ เพราะรู้สึกว่าแบบบีบนิดเดียวก็คือฟองแบบเขาเยอะมากๆเลยนะ สาเหตุที่ปอนจะต้องล้างหน้าหรือว่าทาครีมอะด้วยมือเดียวก็คือมือข้างซ้ายตลอด เพราะว่าเคยใช้ล้างทั้งสองข้างแล้วเหมือนแบบมือมันไปตีกันแล้วโดนจมูกอะคือแบบเจ็บมากๆเลย แล้วที่เลือกข้างซ้ายเพราะว่ามันเป็นข้างที่เราไม่ถนัดแล้วแบบมันเหมือนจะถนอมเราได้มากกว่าข้างขวา อันนี้เป็นความรู้สึกของปอนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาแปรงฟันกันค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเตรียมตัวทาครีมแต่ก่อนจะทาเนี่ยปอนจะเช็ดรอบดวงตากับพวกมาสคาร่าให้เรียบร้อยก่อนโดยใช้ Cetaphil กับ cotton bud ค่ะ เพื่อความชัวร์นะคะว่าเราอะล้างหน้าสะอาดแล้ว ต่อมานะคะเป็นครีมซองของเคียโนสอันนี้คือชอบมากๆ พวกสิวอะไรเงี้ยมันก็จะยุบลงนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็นมิซูมินะคะ เป็นครีมซองจากเซเว่นอีกแล้วสีชมพู ตัวนี้ก็ชอบมากๆเลยนะคะ ผิวแพ้ง่ายแบบปอนก็สามารถใช้ได้ no spon หมดเลยนะที่มาพูดวันนี้ แล้วก็ ชุดเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ ก็เอาของยายมาใส่นั่นเองค่ะ เพราะว่าใส่แล้วมันเย็นสบายแล้วก็มันไม่หนักกระเป๋าของเราด้วยนะคะ นี่ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นของ CeraVe เป็นตัวเซรั่มค่ะ ตัวนี้ก็ชอบมากๆเลย ช่วงนี้ love กับ CeraVe นะ เพราะว่าแบบมันทำให้หน้าของปอนเนี่ยดีขึ้น เมื่อก่อนเป็นสิวเยอะมากๆทาทั้งเซรั่มแล้วก็ครีม ตัวต่อไปค่ะ ทาทั่วใบหน้า เนี่ยใช้มือซ้ายชอบมือซ้ายมากเลย แบบ เขาจะเหมือนถนอมหน้าก็คือมือขวาก็คือโดนจมูกตลอด มีใครเป็นเหมือนปอนบ้างไหมแบบแพ้แมสแบบบริเวณคางอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นรอยสิวอะเยอะมากๆตอนนี้ก็คือรักษาอยู่ แต่ว่าช่วงหน้าผากเนี่ยก็คือสิวหายไปหมดแล้ว ลิปนะคะก่อนนอนก็จะใช้ของแม่เลียบนะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยการทาใต้ตานะคะเป็นของโรจูคิสค่ะแล้วก็ แผ่นแปะสิวของเดอร์เมดี้นะคะในเซเว่นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเพื่อนก็แซวว่ากลิ่นอะไรอะเหมือนน้ำอบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็ตกใจก็บอกว่ากลิ่นลิปกูเองแหละ <laughs> อันนี้ก็นอนแล้วก็ตื่นมาเช้าอีกวันนะคะแล้วก็มาร้านเจ๊จอยนะคะซึ่งเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวคืออร่อยมากค่ะ นี่นะคือปอนชอบมากๆเลยแบบหากินยากนะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเมนูแต่ละเมนูของเขานะคะ นี่มาที่นี่ก็คือข้าวซอยน้ำเงี้ยวอะไรประมาณนี้ชอบมากๆนี่ได้มาแล้วนะคะเนี่ยชอบมากๆเลยเลือดนะ เลือดหมู คืออิ่มอร่อยหมูก็เป็นก้อนเลยต่อมานะคะก็มาร้านบราวนี่ช็อตนะคะร้านดังของเชียงใหม่นะคะ ก็หิวกันอีกแล้วนะคะก็มูฟกันมากินข้าวซอยอีกแล้วนะคะนี่เลย ก็จะบอกว่าร้านนี้เนี่ยโดนัทอร่อยมากๆเสียดายที่ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะ นี่เราก็จะเดินกันไปต่อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกศิลป์นะคะ ชุดอะไรอย่างเงี้ยก็มี เครื่องประดับก็มีนะคะ หลังจากเสร็จนะคะเราก็ได้กลับมาที่พักกันค่ะเดี๋ยวออกต่อนะคะตอนมืดๆนะคะ ก็ได้แวะกินอาหารเกาหลีนิดหน่อยค่ะแล้วก็กลางคืนก็เข้าที่พักค่ะอันนี้ก็ตื่นมากับเช้าวันใหม่นะคะปอนได้แวะปาท่องโก๋โกเหน่งนะคะเป็นร้านดังประจำเชียงใหม่เลยนะคะแล้วก็มาต่อด้วยคาเฟ่นะคะแวะถ่ายรูปก่อนกลับนะคะก็คือแบบไม่ค่อยมีรูปเลยก็เพิ่งนึกได้ว่ามาถ่ายรูปก่อนนี่นะคะก็เจอดาราท่านหนึ่งด้วยบังเอิญมากๆเลย <laughs> นี่นะก็ขึ้นเครื่องค่ะกลับกรุงเทพกันค่ะ อันนี้นะคะก็อยู่บนเครื่องก็แอบเก็บบรรยากาศ ที่เครื่องกำลังขึ้นมาฝากนะคะแต่ว่าขากลับเนี่ยเครื่องอ่ะมันคือ09นั่นเองก็คือหวยออกพอดีแต่ไม่ได้ซื้อไว้ก็แอบเสียดายมากๆแต่ก็ไม่เป็นไรงวดหน้าเอาใหม่ ก็เดี๋ยวปอนไปนอนก่อนนะคะแล้วเจอกันที่กรุงเทพค่ะ
No gold is not in her. She's a